ชื่อ guide นะครับผมจะมาแนะนำวิวที่ผมเพิ่ง เล่นนะครับ จริงๆก็เพิ่งเล่นไม่นานนี่คือเป็นตอนเริ่มต้นเกมนะครับ ก็อัพประมาณนี้ครับ เน้นสายตรงเลยครับ Attack Damage แล้วก็มาเปิด node ตรงนี้ก่อนครับ เน้นตีเร็วครับ ออก skill เร็วๆครับ skill ที่ผมใช้จะเป็นสายแข็งก็ส่วนใหญ่นะครับ จะมีท่าคลิกขวาโจมตีระยะไกล นี้ ปึ๊บ ตรงปลาย skill เห็นมีอะไรแหลมๆทิ่มตรงนี้เห็นไหมครับ ครับ damage ระหว่างทางตรงนี้นะครับ จะเบาครับ ส่วน damage ตรงปลายแหลมที่ทิ่มตรงนี้จะแรงครับ skill ที่2ครับเป็น Ocean Lotus ครับผม เมื่อกด คลิกที่ skill ปุ๊บเราจะกระโดดถอยหลังมาครับ โดยมีกิมมิคเล็กน้อยๆครับ เวลาที่คลิกขวาด้วยปุ๊บ ตรงน้ำแข็งที่ทิ่มไว้ครับมันจะทำ damage โลตัสครับทำให้มันแตกแล้วมันระเบิดออกมา ประมาณนั้น ส่วนวิธี combo skill โลตัสเนี่ยมี trick เล็กน้อยๆครับ เวลากด Q อย่างนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเดินได้ระยะหนึ่ง มีสาม แต่ถ้าเกิดว่าเรากด Q แล้วเดินถอยหลัง กระโดดกลิ้ง นะครับมันจะเป็นการ cancel animation ครับ แต่ระวังนะครับ ถ้ากดเร็วเกินไปมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะยกเลิกการไล่ครับถ้ากดเร็วเกินไป เราต้องการยกเลิก animation แค่ตอนที่มันกด เดินไม่ได้ ตอนกระโดดถอยหลังนะ เราก็จะเป็นการกด dash สองทีพร้อมกัน ขวา ปึ๊บ นี่ครับ trick เล็กน้อยๆ จะไปสาธิตกับการสู้บอสให้ฟังให้ดูนี่ผมเล่น hardcore นะนี่ ของที่ได้ก็เป็นของธรรมดาทั่วไปเลยครับหาฟาร์ม ตกตาม map ครับ
What twisted nightmare! Chill!
นี่ครับ นี่ครับบอสติด stun ครับ บอสติด stun ก็มีดอกขึ้นอยู่นะครับด้านบนเราตีได้เรื่อยๆ นี่ครับ นี่คือ trick การเล่น มอง คร่าวๆครับผม หัวใจหลักคือ เข้าแล้วเข้าคุกวงในได้ครับ เพราะว่ามอง damage หลักคือการตี ตีแล้วตีปกติ นี่นะครับดู damage ครับ damage การโจมตีคลิกซ้ายเราจะ39ครับ ซึ่งแรงกว่า damage โจมตีคลิกขวามากครับคลิก